รถคันนี้เลือกเข้ารับบริการเคลือบ Premium Super Rasin พร้อมติดตั้งฟิล์มใสกันรอย APF ท่อนหัวหน้า เห็นไหมครับว่าการติดตั้งของเราดูชิดสนิทขอบ เรียบเนียนดูหรูหรา เหมือนกับไม่ได้ติด และยังมีความเงางามเทียบเท่ากับตรงจุดที่เคลือบเซรามิก ด้วยเทคนิคขั้นสูงในการเตรียมพื้นผิวแบบ Mirror Finish จึงทำให้ผิวดูเรียบคมสวยเป็นกระจกทั้งจุดที่เคลือบเซรามิกและจุดที่ติดฟิล์มใสกันรอย